พระพุทธเจ้าของเราท่านก็ยิ้มแล้วท่านก็บอกว่าอานนท์ เราคนพาลไม่รู้จักให้ทานเพราะกลัวยากจน แต่บัณฑิตชนกลัวตนเองจะยากจนจึงรู้จักขวนขวายในการให้ทาน กลัวเหมือนกันแต่กลัวคนละอัน ต่างคนต่างก็กลัวยากจนด้วยกันแต่เวลากระทำไม่เหมือนกันระหว่างคนพาลและบัณฑิต คนพาลนั้นไม่ได้หมายความว่านักเลง พวกเราอย่าเข้าใจผิดว่าคนพาลคือนักเลงผิดบ้านพาลเมือง ตีหัวไทบ้าน พานบ้านพานเมืองเพิ่น ผิดบ้านพานเมือง คนพาลนั้นหมายความว่าคนที่มีความรู้น้อย มีความเข้าใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์น้อย พูดง่ายๆเลยว่าคนโง่นั่นแหละ <laughs> แต่ก็จะโกรธกัน พวกคนโง่คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวยากจน กลัวตนเองจะหมดจะสิ้นกลัวตนเองจะยากจน แต่บัณฑิตชนผู้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยปัญญา กลัวตนเองจะยากจนจึงขวนขวายให้ทาน ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยมีโอกาสก็ทำเก็บเล็กผสมน้อยตามโอกาสตามจังหวะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำให้ มันมากมายก่ายกองหมายความว่าหาโอกาสหาเวลาอันเหมาะสม บางทีจำเป็นจะต้องเลือกอีกด้วยในการให้ทาน ถ้าอยากได้บุญ ให้ความอิ่มใจเบิกบานใจสบายใจ มีผลทางโภคะทางวัตถุ ไม่ต้องเลือกก็ได้ แต่ให้ทานด้วยศรัทธาด้วยความเลื่อมใส นัตถิจิตตังปสันนัมหิอปกานามทักขินา เมื่อจิตเลื่อมใสแล้วการ กระทำนั้นบุญนั้นจะชื่อว่าน้อยย่อมไม่มี แม้ว่าจะให้ของนั้นเป็นของน้อยๆแต่จะมีค่ามากล้นพ้นลำพันในจิตใจ เศรษฐีคนรวยอาจจะทำบุญแสนบาทเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่คนยากจน อาจจะทำบุญ5 บาท10 บาทข้าวสักหม้อหนึ่งแกงสักหม้อหนึ่ง เป็นสิ่งที่เต็มอกเต็มใจเพราะหามาด้วยความบริสุทธิ์และหามาได้โดยยาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมากจะน้อยจึงบอกว่าเมื่อจิตเลื่อมใสและของทานนั้นบริสุทธิ์จิตใจบริสุทธิ์ ดังที่ท่านผู้เป็นประธานทายกพากล่าว